ทำไมบริษัทแอลกอฮอล์ต้องผลิตน้ำเปล่าและโซดา เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมบริษัทใหญ่ๆที่เขาผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมักจะมีผลิตภัณฑ์อย่างน้ำเปล่าหรือโซดาอยู่ในเครือแบบเสมอๆเลย ทั้งๆที่จริงๆแล้วนะคะ การขายแค่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของเขาเนี่ยก็สามารถสร้างรายได้แบบมหาศาลให้กับบริษัทอยู่แล้ว ถ้าอยากรู้แล้วว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น วันนี้ MarketShare จะมาแชร์ให้ฟังค่ะหนึ่งในเหตุผลสำคัญของการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัทนะคะ นั่นก็คือช่วยเสริมรายได้ให้กับบริษัท แล้วก็เพิ่มความหลากหลายให้กับพอร์ตของบริษัทได้อีกด้วย แต่ในอีกแง่นึงเนี่ยน้ำเปล่าและโซดานี่แหละค่ะที่เป็นเครื่องมือสำคัญเลย ที่จะช่วยในการทำการโฆษณาให้กับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ส่วนสาเหตุที่ว่าทำไมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั้นจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์อื่นมาโฆษณาแทน หลายคนก็คงจะรู้คำตอบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าประเทศไทยนั้นห้ามไม่ให้มีการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือแสดงชื่อและเครื่องหมายของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เป็นการอวดอ้างสรรพคุณหรือชวนให้ผู้อื่นเนี่ยดื่มตามมาตรา 32 ของพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พ.ศ. 2551 และก็ด้วยเหตุนี้แหละค่ะ ก็เลยทำให้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ไม่สามารถทำการโฆษณาได้ แต่จะทำยังไงดีล่ะคะ ในเมื่อการโฆษณานั้นถือเป็นเครื่องมือสำคัญเลย ที่จะช่วยให้ผู้บริโภคนั้นจดจำแบรนด์ของเราได้ บริษัทต่างๆ เขาก็เลยหาวิธีการใหม่ๆ ในการทำการโฆษณา ซึ่งนั้นก็คือการใช้น้ำเปล่าและโซดาในการเป็นตัวแทนของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะเราจะเรียกว่า Surrogate Marketing อธิบายง่ายๆ ก็คือการทำให้ผลิตภัณฑ์ชนิดใดชนิดหนึ่งเป็นตัวแทนของผลิตภัณฑ์อีกชนิดหนึ่งที่ไม่สามารถทำการโฆษณาได้นั่นเองค่ะ เมื่อลูกค้าเห็นผลิตภัณฑ์แรกแล้วเนี่ยเขาก็สามารถคิดเชื่อมโยงไปยังผลิตภัณฑ์อีกชนิดหนึ่งได้ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่เรานำมาเป็นตัวแทนของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นโซดาหรือน้ำเปล่าเสมอไปก็ได้ อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่น อย่างเช่น เสื้อผ้าหรือแก้วน้ำก็ได้เหมือนกัน ส่วนวิธีการโฆษณาแทนนั้นก็ไม่ยากเลยค่ะ อย่างในกรณีของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และน้ำดื่มเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกันมากในเรื่องของบรรจุภัณฑ์ทั้งสีและโลโก้นะคะ อาจจะมีการดัดแปลงเล็กน้อย แต่ก็ยังทำให้ผู้บริโภคเนี่ยยังสามารถเชื่อมโยงและนึกถึงได้อยู่ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างแบรนด์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของไทยที่นำ Surrogate Marketing มาใช้กันดีกว่าค่ะ บริษัทแรกนะคะก็คือบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนหรือ ThaiBev ที่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่คนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือเบียร์ช้าง ซึ่งลักษณะบรรจุภัณฑ์นั้นก็มีทั้งในรูปแบบของขวดและกระป๋อง มีสีเขียวใส มีโลโก้ที่เป็นรูปช้าง 2 ตัวหันหน้าเข้าหากัน และก็มีน้ำพุอยู่ตรงกลาง โดย ThaiBev ก็ได้ออกแบบผลิตภัณฑ์อย่างน้ำดื่มตราช้าง และโซดาตราช้างมาด้วยเช่นกัน ซึ่งก็มีโลโก้ในลักษณะเดียวกับเบียร์ช้าง และก็ใช้สีเขียวโทนเดียวกันด้วยค่ะ ต่อมาอีกบริษัทหนึ่งค่ะ นั่นก็คือบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด ที่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อีกแบรนด์หนึ่งที่คนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดี นั่นก็คือเบียร์สิงห์ซึ่งก็จะมีโลโก้เป็นรูปสิงห์สีทอง และอีกยี่ห้อหนึ่งที่ก็ดังไม่แพ้กันค่ะ นั่นก็คือเบียร์ลีโอที่มีโลโก้เป็นรูปเสือและมีป้ายสีแดง โดยเขาก็ได้ออกแบบผลิตภัณฑ์อย่างน้ำดื่มตราสิงห์และโซดาตราสิงห์ออกมาด้วย ซึ่งในโลโก้นะคะก็จะใช้รูปสิงห์เหมือนกัน เพียงแต่ใช้คนละสีเท่านั้น แต่ก็ยังมีลักษณะที่เชื่อมโยงถึงกันได้อยู่อย่างชัดเจน ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ยังมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ใกล้เคียงกับเบียร์สิงห์มากที่สุดเลย นั่นก็คือสิงห์เลมอนโซดาและสิงห์ยูซุเลมอนโซดาค่ะ ซึ่งทั้งสองผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ก็มีการใช้ทั้งโลโก้ สี และบรรจุภัณฑ์ที่เป็นกระป๋อง ซึ่งเมื่อเราเห็นทีไรแล้วเนี่ยก็ทำให้เราคิดถึงแต่เบียร์สิงห์นั่นเองค่ะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยทุกคนรู้ไหมคะว่าในเครือของบุญรอดเนี่ยมีผลิตภัณฑ์โซดาอีกยี่ห้อหนึ่งนั่นก็คือโซดาลีโอค่ะ ซึ่งก็จะมีโลโก้ลักษณะเดียวกับเบียร์ลีโอนั่นเองคำถามต่อมาก็คือว่าทำไมบริษัทเนี่ยเขาต้องออกผลิตภัณฑ์โซดาถึง 2 ยี่ห้อ ทั้งโซดาสิงห์และโซดาลีโอ สาเหตุนั้นก็เป็นเพราะว่าเบียร์ทั้ง 2 ยี่ห้อนี้นะคะ มีกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกัน การที่เราออกโซดามา 2 ยี่ห้อเนี่ยก็จะช่วยในการสื่อสารทางการตลาดได้ครอบคลุมลูกค้าทั้ง 2 กลุ่มได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ น้ำเปล่าและโซดาเนี่ยยังทำการตลาดได้ทั้งบนแพลตฟอร์มต่างๆ ได้ทั่วประเทศ โดยไม่มีเงื่อนไข แล้วก็ยังสามารถเป็นสปอนเซอร์ให้กับงานอีเวนต์ต่างๆ ได้อีกด้วย ยังไม่พอนะคะ ยังสามารถทำโปรโมชั่นใดๆก็ตามที่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่สามารถทำได้ค่ะ ปัจจุบันนะคะ หลาย ๆ ประเทศเนี่ยเริ่มมีการห้ามโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จึงทำให้บริษัทเนี่ยต้องหันมาผลิตน้ำเปล่าหรือโซดาแทน เพื่อที่จะสร้างความเชื่อมโยงให้ลูกค้านั้นยังคิดถึงแบรนด์อยู่ตลอดเวลา